ก็ปิดฤดูกาลไปเรียบร้อยสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับบรรยากาศสดชื่นมื่นแฟน เอฟ ซี เขาบ่เบิ่งหน้าเวทีกันอย่างล้นหลามจากการเปิดเผยของบอสโจยมนินทร์บอกว่าคนเบิ่งหน้าเวที สามพัน กว่าคนและอยู่ในกลุ่มปิดกว่า ห้าพันห้าร้อย เบ็ดเสร็จแล้วบ่ว่าหน้าเวที หรือในกลุ่มปิดก็ล้านแตกถ้าคิดถึงค่าบัตรค่าตั๋วแต่ที่ประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งก็คือมาลัยออนไลน์มาลัยหน้าเวทีบ่ว่าของบอสโจยมนินทร์และของ ศิลปินในวงได้มาลัยล้นคอกันทุกคนว่าทั้งศิลปินและหัวหน้าวงเป็นฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จ อีกฤดูกาลหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่การปิดฤดูกาลลากยาวมาถึงกลางเดือนกรกฎาคมปกติสิปิดฤดูกาลไปโดนแล้วถ้าเป็น สถานการณ์ปกติของวงการหมอลำแต่ฤดูกาลนี้ยืดยาวออกมาเพราะคิวงาน มีอย่างยาวเหยียด พ่อแม่พี่น้องต้องการเบิ่งหมอลำกันอยู่และเมื่อคืนนี้มีมาลัยออนไลน์จาก เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มอบให้บอสโจ โอนเงินให้หนึ่งล้านบาท จากพี่สาวเป็น เอฟ ซี ประจำวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ให้กำลังใจกันทุกการแสดงทุกไลฟ์สด หรืออุดหนุน บัตรผ่านกลุ่มปิดมาแจกแฟนๆ เอฟ ซี กันอยู่ตลอดและเมื่อคืนนี้ก็มีศิลปินรับเชิญกันหลายคนที่จับหน้าจับตามองก็คือเชอรี่ปิยพรที่มาขึ้นเป็นศิลปินรับเชิญของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตามมันโดยกระแสเรียกร้องให้เชอรี่ปิยพรมามาขึ้นเป็นศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มตัวต้องติดตามกันไปว่า เชอรี่ปิยพรตัดสินใจสิไปขึ้นวงใดหรือเป็นศิลปินอิสระก็ต้องรอการเปิดเผยจากเชอรี่ปิยพร อย่างเป็นทางการอีกเทื่อหนึ่งจากนี้ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเสียดกลุ่มปิดไลฟ์สดอาทิตย์ละหนึ่งเทื่อจากการเปิดเผยของโจยมนินทร์ที่เปิดเผยออกมาและสิมีงานมินิคอนเสิร์ตตามคลับตามบาร์จนไปถึงเดือน กันยายนวันที่ยี่สิบสี่กันยายนก็สิเปิดฤดูกาลใหม่อีกรอบหนึ่งโดยศิลปินคนใหม่ที่เข้ามาเสริมทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีฮอตดี้ทวีศักดิ์ล่วงหน้าเข้ามาก่อนสิเปิดฤดูกาล ก็ต้องจับตาว่าสิมีศิลปินคนใดที่เข้ามาร่วมงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันอีก มาเบิ่งบรรยากาศ การรับมาลัยออนไลน์เงินล้านของบอสโจยมนินทร์ของค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรมาเบิ่งมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
แมมเบลเยียม
และสำคัญที่สุดนะครับ
เซียเต้ย
พี่สาวมอบพิเศษนะครับ เป็นเช็คเงินสดนะครับมา จะเป็นเท่าไหร่นะครับ
ฮะ
พี่สาวพี่รองจากเดนมาร์กครับ
โอ้น้ำตาสิไหล
เป็นเช็คเงินสดครับพี่น้องครับให้กับบอสโจวันปิดฤดูกาลเปิดให้พี่น้องเบิ้งจักบาทได้พี่น้อง
<laughs>
อันนี้เป็นเช็คเงินสดครับที่
โอ้ย ดีใจครับ
ถ่ายมาเรียบร้อยพี่รองนะครับ
จาก เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงครับเพิ่นติดเริ่มติดตามเมืองจากคลิป
ครับ
นะครับจนมาเป็น เอฟ ซี เหนียวแน่นจนมาเป็นคำว่าพี่สาวน้องโจครับมื้อนี้เอื้อยเพิ่นบ่ได้มาเพราะว่าเป็นเพิ่นเป็นไข่
ครับ เพิ่นเป็นไข่มากบ่ได้
ลงจากเครื่องเมื่อสามมือสี่มือที่แล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอากาศ
นะครับ
เพิ่นอยู่เมืองหนาวแล้วมาอยู่เมืองร้อนมาบ่ได้
ปกติเอื้อยสิมาขึ้นเวทีนำขึ้นรูปเอื้อยนะ นะครับสุดยอดครับพี่รองนะฮะ
นี่พี่สาวนะครับจาก
มื้อนี้ดีใจครับ มอบมาลัยเงินสด สุดยอดมากครับ
หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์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 หนึ่งล้านบาทครับ และก็เหมาบัตรทุกทุกรอบให้กับพี่น้องที่ ไม่มีกำลังทรัพย์นะครับแต่อยากเบิ่งสาวน้อยเพชรแพงเพิ่นสีให้มาเทือละพันบัตรสองพันบัตรสามพันบัตรนี่ก็คือพี่รองพี่สาวนะครับจากเดนมาร์กครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูง
ผมคิดว่าเอื้อยเมืองอยู่ครับเอื้อยกำลังเมืองอยู่ ครับ
ก็เป็นบรรยากาศของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จกันอีกฤดูกาลหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม้ต้นฤดูกาลสิมีเรื่องโควิด มีสถานการณ์บ่แน่นอนในการสิได้เล่นหรือบ่ได้เล่นช่วงต้นๆฤดูกาลแต่หลังจากนั้นมาก็ราบรื่นมีคิวงานเต็มเดือนแทบทุกเดือนยาวมาถึงเดือนกรกฎาคมข้ามไปเป็นปีก็ว่าได้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปมาติดตามเบิ่งผลงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันต่อไปสำหรับไผสิเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ